ร้านกะละแมจัดระเบียบคนด้วยนะคะ ตอนนี้คนเกาะออกมารับเยอะเลย ระวังเป็นรถจะชนเอา
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ pp Food Story นะครับ มาถึงที่นี่เลยนะที่โคราชนะครับที่ผมต้องดิ่งแล้วก็เรียกว่าปรีเข้ามาเลยก็คือนี่เลยนะครับ ร้านเชฟเบิร์ดหมูกรอบนะครับแล้วบอกให้เลยว่าลูกค้านี่โอ้โหแถวยาวเหยียดทั้งนั้นเลยครับ มาชมความหล่อหรือมากินความอร่อย เราไปดูกันนะครับว่าคืออะไรนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ ร้านนี้อร่อยวัวตายควายล้มยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ ความอลังการงานสร้างเบอร์หนึ่งนะครับ ต้องเป็นในร้านนี้เป็นร้านอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเชฟเบิร์ดหมูกรอบนะครับนี่ทุกคน มีทั้ง อันนี้อบใช่ไหมครับ อบครับ มีทั้งอบด้วยนะครับ คือรอแดดไม่ไหวใช่ไหมลูกค้าเยอะขนาดนี้แดดไม่ง้อนะ นี่เลย โอ้โหเรียกว่าทำกันมาเรียไล่เรียงกันมา
นี่เราอบมาก่อนแล้วนะครับ
ตรงนี้ นะครับ
ต้มแล้วก็อบมาอีกรอบ
ต้มแล้วก็อบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็มาอบซ้ำ
นะ อบสาหลังร้านว่าอลังการขนาดนี้แล้วนะครับ งานสร้างขนาดนี้แล้วนะ ทุกคนดูหน้าร้านโว้ว อะไรขนาดนี้ โอ้โห มาจ้าเอนี่สาวน้อยชุดสีชมพู นะ มันเข้ากันไหมครับเนี่ย สับหมูอย่างนี้โอ้โหแล้วก็ดูชุดหวานแหววขนาดนี้ น่าจะไปปั้นซูชินะแบบนี้นะครับ <laughs> ใช่ไหมนี่เลย โอ้สุดยอดสุดอลังการ
ได้ครับถ้าคนน้ำจิ้มดีพี่จะให้ รักษาไปก่อน
อันนี้ใกล้เปลี่ยนมือยังครับเนี่ย ใกล้แตะมือเปลี่ยนแล้วนะ นี่เลย
เรา จับนานๆแล้วเจ็บมือ
ระหว่างเชฟเบิร์ดกับ คนอื่นสับอร่อยเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ
ขีดละ70 บาทครับ
ขีดละ 70 บาท
โอ้ ไม่เขียนมาอ่านป้าอ่านไม่ต้องซื้อไทยยังอ่านไม่ออกไปเขียน
อ๋อ
XXLL ยังไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าแยกเป็นไซส์เพราะว่าบางทีเราจะได้แบบให้คนเขาได้สั่งเร็วขึ้นนะ
มันลงตัว
โอ้ขอบคุณค่ะ
การทำมันเร็วขึ้นนี่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดบางคนมัวมาชั่งแต่ละขีดแต่ละขีดมันช้า
อ๋อขอบคุณมาก
คุณยายแกคงคิดว่าร้านขายเสื้อผ้า SML
โอ้ยไม่ ไม่
<laughs>
เนี่ยกล้วยอยู่รถกล้วยใต้นะ มะขามหวานก็ถึง120แล้วแรก100
ทุกวันนี้ก็ไม่พอขาย
ไม่กล้วยเลือกน้ำ งามเอาขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
<laughs>
นี่ยังมีงานนครปฐมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่วัดไร่ขิงครับผม
ชนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มขายแล้วครับผม
อ้าว แล้วเชฟไม่ไปงานนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวอยู่ที่นี่ก่อนเพราะว่าน้องชายอยู่ครับ
อ๋อแล้วที่วัดไร่ขิงหมดวันไหนครับ
หมดวันที่17 เมษายนครับ
17 เมษาโอ้ยังอีกยาวนะฮะยังอีกยาว
ยาวครับ
ถ้าใครอยู่ละแวกนั้นก็เตรียมรอเตรียมพบกันได้เลยนะ
ได้ครับงานยิ่งใหญ่ครับ
อลังการมากนะครับวันนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ในครึ่งโล350ครับ
350ครึ่งโล
ใช่ครับ
มีเกินนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับทุกคนนะ
ครับ ถ้าเนื้อส่วนไหนมันเยอะเราก็จะแถมให้
ก็จะมีแถมด้วยไม่มีขาดแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
มีเกินนะ คลิปนี้ต้องกราบขออภัยทุกคนนะปกติอาจจะยืนหน้าร้านได้แต่วันนี้โอกาสยืนหน้าร้านไม่มีแล้วนะเพราะว่าโอ้ อะไรขนาดนี้นะเห็นกันแวบๆเลยนะครับเยอะมากแล้วข้างหลังผมนี่แถวยาวเป็น100 เมตรนะ
แต่ตรงไหนนี่จะแถม ได้ได้
ขายเป็นไซส์ค่ะ100 200 ครึ่งโล350ค่ะถ้าโลนึงโลละ700
สักครู่นะ
5 100 พันนี้350ค่ะ ถ้าสแกนไม่ได้เดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีนะคะ พี่สแกนเราไม่ได้ สแกนไม่ได้เลย ได้ไหม ไม่ได้ ใส่ S 100ค่ะ ใช่ค่ะ 4033 82067ค่ะ
มาแล้วเหรอ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วก็ N6 แล้วก็
N6 แล้วก็ M2
เท่าไหร่วะเนี่ยครับ มันได้หวยเท่าไหร่
ไม่มีแล้วเร็ว
นี่เลยครับ แล้วก็ล้นมาถึงข้างนอกนี่เลยนะครับ เป็นร้อยนะฮะ ของแท้ของจริงนะ แถวเป็นร้อยคนเลยนะครับ ทุกคน เพื่อที่จะมากินหมูกรอบเชฟเบิร์ดนะ โอ้โห ขออนุญาตนะคุณพี่นะ คือยังไงครับได้ยินแว่วๆเลยต้องถามเลย มากี่วันแล้วเขาเนี่ย
2 วันแล้วค่ะ
2 วันแล้ว2 วันนี้ได้กิน2วันเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ มา 2 วันแล้วค่ะ
โอ้แล้ววันนี้รอแป๊บเดียวเอง10 นาที
ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
โอ้จากไล่มาจากนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช
แล้วมาถึงตรงนี้
่ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ทำเพื่อหลานค่ะ
ทำไมอดทนขนาดนี้แดดเปรี้ยงๆ
ไม่ได้ค่ะ เพื่อหลานค่ะ
เพื่อหลาน
เพื่อของอร่อยค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มาไหมครับเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะมาอีกค่ะ
อาจจะมาอีกนะ
ค่ะ
ถ้าอร่อยเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็ถ้าวันนี้มีรายการแถมฟรี แถมเพิ่มไปก็อาจจะมาอีกค่ะ
นี่เลยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้ได้ยินอยู่เลยยิ้มเลย เดี๋ยวมีแถมแน่มีแถมนะ
เดี๋ยวมีแถมค่ะ
นี่นะทุกคนเหลือประมาณเท่าไหร่เนี่ย
<chuckles>
4-5 คิวนะครับใกล้ถึงแล้วนะ
แค่ 4-5 คิวค่ะ
อ่ะไปดูกันต่อนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สุดจริงสุดจริงร้านนี้นะครับ แล้วอย่างนี้เราต้องแถมไหมตักโกยแถมบ้างไหมนะฮะ
แล้วแต่คนขอครับถ้าเกิดไม่มีเราก็เอาไปให้น้องหมา
อ๋อถ้า <laughs> เอาไปให้ลูกน้อง
น้องหมาตามข้างทาง
อืม
บางทีก็เพื่อนฝากด้วย
นี่เริ่มเคลียร์พื้นที่ต่อนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ
จริงแล้วมันก็เป็นเศษหมูเอาไปคลุกกับ
คลุกกับข้าวนะข้าวสวยร้อนๆนะ
ข้าวแล้วก็ใส่พวก
แล้วก็พริกผงนะ
ใช่ครับ น้ำพริก
น้ำพริก
ใช่อร่อย
ขอได้แต่เราไม่ขายใช่ไหมเนี่ย
ขอได้ครับแล้วแต่คนจะขอบางทีถ้าเกิดเรา ให้ไป
เดี๋ยวพวกเราใส่ไปหมด
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ให้พี่ด้วย
<laughs> ลูกค้าเตรียมขอเลย
อย่าไปหมด
ได้ได้โอเคครับไม่เป็นไรครับครับเดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนพี่เขาของเพื่อนคนของ
ขอพี่ด้วย <laughs> อร่อยยันกากอะทุกคน
เดี๋ยวข้างหลังนี่เดี๋ยวแถม
อะไรเดี๋ยวเราขอไปให้พี่ด้วย
ได้ได้
ขายเป็นไซส์ค่ะ100 200ครึ่งโล350ค่ะถ้าโลนึงโลละ700สักครู่นะ ขายทุกคนค่ะ 5 2 3 4 5 6 S6 100 1,100แล้วก็ อันนี้350ค่ะ ถ้าสแกนไม่ได้เดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีนะคะ พี่สแกนเราไม่ได้เลยลูกค้าสแกนไม่ได้เลย ได้ไหม ได้ ใส่ S 100ค่ะ ใช่ค่ะ 4033 82067ค่ะ
มาแล้วเหรอ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแน่เอาแน่
แล้วก็
M6 แล้วก็ M2
เท่าไหร่วะเนี่ยครับ มันให้หวย
หมดแล้ว
ขีดเท่าไหร่ฮะ
470ครับ
ขีดละ70โอ้ว้าวเลยทุกคน เพิ่มเขียงไหมได้ไหมคะ
เพิ่มไงครับจับไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทัน
เพิ่มจะเพิ่มเป็นบางรอบเพราะว่าทำไม่ทันนะ
สมควรเพิ่มยังตอนนี้
คะ
แถวยาวเป็นกิโลแล้วอ่ะ
คนไม่พอ
โอ้คนยังมาไม่พอ มาเร็วเกินในนี่ใช่ไหม
คนทำไม่พอ
มาเร็วเกินที่เราตั้งหลักใช่ไหม เพราะตอนนี้เพิ่งบ่าย3 โมงกว่าเองนะครับทุกคนแต่ ลูกค้ามาโอ้โหนี่นะ อะไรขนาดนี้ อ่ะ งานไหนงานนั้นเลยนะหมูกรอบเชฟเบิร์ดเนี่ย
รางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่ง
อลังการมากนะครับทุกคน
เลข 9
อันนี้ไม่ต่อคิวไม่ได้กินใช่ไหม
รางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่ง
ไม่ได้ค่ะต้อง
ไม่ได้นะ
เลข
ใช่ต้องต่อคิว
ใครรัดคิวไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ให้เลยนะครับ
ต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่จะทำการ เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ขอมาดูข้างหน้าวิวสวยหน่อย นี่เราชั่งกันแบบนี้เลยนะครับ
รางวัลจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
แล้วออเดอร์สั่งกันตรงไหนครับเนี่ย
ค่ะ
สั่งกันตรงไหนออเดอร์
ตามคิวเลยค่ะแล้วก็ถามลูกค้าค่ะ
มาข้างหน้าแล้วก็ สั่งได้เลยเอาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาที่แถวยาวตรงนั้นมาก็ยังไม่รู้เอาเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่รู้
ไม่ต้องถามว่าเตรียมมากิโลต้องถามว่าเตรียมมากี่ตัน
ไม่พอลูกค้าสักที
ไม่พอสักทีเลย
รางวัลเลขท้ายสองตัว
นี่
แต่ครบยังคะของเอา L หนึ่ง L นะคะ
2 9 0 2 3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวกันหนึ่งครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
ค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
เยี่ยมมีดแหละ ใช่แล้วครับ L ค่ะ L นะคะ
L คืออะไรครับ
เป็นไซส์ค่ะ มีใช่จะอยู่ที่ครึ่งโลค่ะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
อ๋อเราขายตามไซส์ใช่ไหม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
เริ่มต้นอะไรครับ
เริ่มต้นที่ 100 เลยค่ะ
หนึ่งและหลักที่สอง
100นะเริ่มต้นนะครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะโดยผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหนึ่งคือ
ที่จริงจะมีข้าวด้วยอะไรด้วย แต่ว่า
เป็นข้าวสวยใช่ไหม
มา
สำราญกำเนิด
เป็นกะเพราหมูกรอบข้าวหมูกรอบเนี้ยค่ะ
นายตำรวจเอกสุรคุณบุญแก้ว
บะหมี่หมูกรอบ
ทำทั้งไหนทำข้างหลังนู้นเหรอครับ
รอง การสำนักงานเลขานุการ
แต่ว่ามาที่นี่ทำไม่ทันได้แต่หมูกรอบล้วน
ได้ค่ะ
เอาหมูกรอบไปก่อนนะ
และ คือ นางสาวรัตนาภรณ์เสนาเมืองนะคะ รองผู้อำนวยการ
ก็ เป็นการนะครับเขาเรียกว่าเป็น guideline สำหรับหมูกรอบเชฟเบิร์ดหรือว่าเชฟเบิร์ดหมูกรอบเนี่ยนะครับ ก็จะไปทำงานอีเวนต์งาน
ทีนะคะ
กาชาดต่างๆนะครับถ้าเจอที่ไหนนะวิ่งเข้าใส่ได้เลย
นายอำไพจงรัก รองผู้จัดการธนาคาร
ใช้ได้
นะครับ
เพื่อ
ครับ
แล้วก็รีบมาจองคิวได้เลยนะ
การเกษตร
M2
ว่าลูกค้าเยอะมากนะครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งานไหนงานนั้น
เรียกว่าค่ะ
เลขท้ายสองตัว รางวัลที่หนึ่งมีสองตัวค่ะ
อันนี้ไปทุกงานนะครับคนนี้
ไปเกือบทุกงานบางทีมีหลายงานแยกค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อมีหลายงานแยกนะ
ใช่ อันนี้ไร่ขิงก็เปิดอยู่ด้วย
อ๋อไร่ขิงเราไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่ามาอยู่ที่นี่
อ๋อ เราเล่นงานเบิ่มเบิ่มเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าต้องเอามือโปรนะถึงจะเอาอยู่นะครับ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ
คุณดาว ธนาคารออมสินไว้
ทริปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ
แจ้งผู้ประกอบการนะคะ ท่านที่กำลังลงสินค้านะคะถ้าลงเรียบร้อยแล้วรบกวนขยับรถให้ด้วยนะคะหาที่จะจอดรถใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้หนูเปิดเที่ยง เปิด M นะคะ ก็ M ใช่ไหมคะ
เชฟเบิร์ดครับขอบคุณครับผมขอบคุณคัรับ
ขอบคุณนะคร บ ครับ
พี่ L4 นะ